เปิดคลิปวงจรปิดเส้นทางหลบหนีของผู้กำกับโจ้ จากกรณีที่ตำรวจออกหมายจับผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์พร้อมพวกจำนวน เจ็ด คน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นลูกน้อง ห้า นาย ได้เข้ามอบตัวก่อน จนกระทั่งช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้กำกับโจ้ถูกจับกุมได้ที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งผบ.ตร.ได้ระบุว่า ผู้กำกับโจ้ได้ติดต่อเข้ามามอบตัว และเดินทางมาที่สภ.แสนสุข ก่อนที่จะควบคุมตัวมาที่กองปราบ และคุมตัวกลับไปยังสภ.นครสวรรค์ ล่าสุดพบว่ามีคลิปการสืบสวนเส้นทางการหลบหนีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม โดยคลิปวงจรปิดทำให้เห็นว่ามีรถมินิคูเปอร์จากกทม.เดินทางไปยังจังหวัดชลบุรี โดยใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ ทั้งนี้ตอนหนึ่งของการสอบปากคำ ผู้กำกับโจ้ได้ระบุว่าไม่ต้องการหลบหนีหรือไม่มีใครพาหลบหนี แต่ตกใจและกลับไปตั้งหลักเท่านั้น ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ